สวัสดีครับ คลิปนี้พาพี่น้องมาเที่ยวครับ อยู่ที่นี่ครับ หอพระไตรณบ้านสามผงครับผม เฮ้ยทางผุนเอิ่นแล้ว ไปพี่น้อง เอาไม่หยังคือวางซี่บอนเกียป่า บอนเกียป่าปะนะ
มาดูแล้วจะอึ้ง มาดูแล้วจะอึ้ง
นี่ครับผมอาหารป่า
มาดูครับ
อุ้ย
<laughs>
โอ้ยอย่าตกลงไปดิ
ดู ดูมันเด็กแต่เมื่อไหร่ล่ะ
ปลาน้ำโขงบ่
นี่แหละปลาบึกครับ นี่แหละคือปลาบึกขนาดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ถือระวังหักเลย อ่ะถือ
ดู
โอ
ดูมันเยอะมาก
้
ดูไปดูตรงนู้นนี่วิ่งกันนั่นข้างนอก
โอ้บรรยากาศดีขนาด นี่ครับสถานที่ท่องเที่ยวของสามผง นะครับ พี่น้อง
ต้นนี้เป็นกระสอบคนเดียวมัน
นี่ครับ พาพี่น้องมาเที่ยว
มันมีปลาปลาไอ้นั่นด้วยนะปลาดุกเลยนะปลาดุกตัวใหญ่
ว่าปลาดุกใหญ่
ถือ
เอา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 
ปลาดุกปลานิล
โอ้เฉพาะตัวว่าต้องออกมาเป็นสอบเนาะ
แม่นมันก็อิ่มอยู่
อ้าวกินยางไม่ย่อยเลย
ไหน อ๋อเอามันก็เป็นอย่างนั้น โอ้ยกล้องตกลงไปนี่เรียบร้อยเลยได้นี่
เข้าปาก
ลงมุดเอากล้องให้ในเด้อ
โทรศัพท์นี่ผมไม่อยากอยู่มันนะผมว่าเสีย
มันนี่เข้าปากก็เลยแหละ
มันจะกินเป็นบัวทัวเดี๋ยว
จังหวะอ้าปากก็ดี
ปลานี่เดี๋ยวเขาไปตบอ่ะเนาะเออ
นี่แหละปลาบึกครับ
มีตัวหนึ่งอยู่ในสาหัน
อย่างลุ่มแม่น้ำโขง
โอ
เอาจากตัวปะ
้
ไปปล่อยคือสระ
โหมันกินปลาน้อยไปแล้วครับ
อ่าปลาดุกอ่ะปลาดุกใหญ่
อ๋อเออ
เอาปลาดุกกับมาน้ำมูดีเลยนี่
เออมีปลาดุก
นี่ดิ นี่ว่าปลาตะเพียนอยู่นะ
เอ้ ย เอ้ย
มันตั้งสีดใส่คนเลย
มันบอกว่าเอาอาหารมากินน้อยจัง
โอ้เป็นบึงบักใหญ่เลยวะ
มันจับได้ด้วยนะ
คือสร้างเป็นระบบนิเวศจังซี่ได้
อืมคักเลยนี่
นี่แหละผมว่าผมถือ
เอามามา
นี่นี่นี่เนี่ย ถ้าผมถูกยี่สิบสี่ล้านผมจะทำอย่างเงี้ย
เนาะเฮ็ดบ่อไว้จังซี่เลยเนาะ
แต่ผมจะทำเป็นเป็นสวนอาหารไงเป็นที่คนมาพัก แบบบ้านต่างอากาศ
อืมอีหลีแต่ที่เป็น้แพเนาะ
โอ
อ่าเป็นสวนอาหาร
แบบมีอาหารอร่อยอร่อยเออ
เป็นสวนอาหารไง
แต่เป็นเขตของวัดอืม
เราจะทำที่
โตวัดอยู่ไสบัดนี้
บ้านเรา
ตัววัดอยู่ฝั่งฝั่งหุ่นดิ กำแพงยาวๆน่ะตัววัดเด้ครั้งหนึ่ง
วัดก็อยู่ในพื้นที่หม้องนี้คือกันบ่
แม่นเป็นพื้นที่สองหม้องของเพิ่น
ทำเป็นสวนอาหาร
โอ้อันนี้เป็นหอพระไตรปิฎก
ของพระอาจารย์มั่น
สุดยอดเลย บ่คิดว่าสิมีที่เที่ยวจังซี่เนาะ
อืม โอ้
เอ้ยเมียหายว่ะ บ่แม่นเห็นตะแขนเด้เด้ออย่า เอเอดื้ออีกอะ
ไอ้ดุกไปไหนล่ะไอ้ดุกมัน มันมักมาเด้มันมีตัวสองตัวนี่
สิขอจับว่าซั่นมันสิกัดแขนน่ะ
จับได้วันนั้นผมจับอยู่ วันนั้นผมจับอยู่
มันก็คล้ายๆไปเบิดเนาะคล้ายปลาสวายก็คล้ายเนาะ
แม่นคล้ายๆอืม
แต่ปากมันจะไม่เหมือนไงเห็นไหมดูปากมัน ปากพวกนี้มันจะมนกว่าปลาตะไหว
สร้างเป็นระบบนิเวศจั่งซี้ได้
นั่นไง
เออมัน
จั่งใดวะ
มันจับได้
ให้จับเออเด้มันให้จับอยู่นั่น
โอ้
เออถ้าตอนจับมันน่ะเด้
ใช่ครับ
<laughs>
มีอาหารมันก็ให้จับเปิดแท้ มันมักเลย
อันนี้มา
เธอจับได้เด้
อ่ามอมอมอเอ็ม
แต่ว่าอย่าไปใกล้ปากมันหลายอย่ามันงับ
<laughs>
<laughs>
อันนี้มา
เฮ้ยมันรู้แล้ว
อาหารบ่มีมันก็มันก็ฮู้เด้
แน่ว่าไม่มีอาหารมันรู้จักมันไป
มันหนีเด้บ่มีอาหารหั่น ตัวมันจะนิ่มๆนิ่มๆลองจับมันลองเบิ่ง
มันลื่นๆนะ ไอตัวเล็กตัวเล็กกว่าเพื่อนเลยมึง
มันก็ถ่ากินในน้ำข้นนี่แหละมันก็ <laughs> มา
บ้ามันก็สิหากินของมันอยู่หั่นล่ะเนาะ
อืมมันก็สิมีแนวหากินแต่ว่ามันมักคือ
บ่อกว้างขนาดนี้
คันคนย่างมาจากที่มันบ่อยู่เนาะมันก็สิมาเลยเด้มันได้ยินเสียงเนาะเนี้ยสั่นสะเทือนมันก็มาแล้ว
อืมมันหยังมีฮอดยอมไหทางนี้ <laughs> ทีละหน่อยครับ
รุ่นนี้ต้องเทเป็นกระสอบยังวะ
อืม
เอาลองจับลองเบิ่งหน่อยแหม่ว่าแต่อย่าไปจับ
จับได้ อืม
เฮ้ย
ปากมัน
เฮ้ย
อืมแล้วอุ้มมาเลย <laughs> เนี่ยเนี่ยตัวใหญ่
อ้าย
อุ้ยตัวใหญ่
โอ้โหดิ้นมากไม่รู้
ปลา
แม่นหยังอันนี้ต้น <laughs> แม่นหยังอันนี้ต้นต้นน่ะ
ไปจับมันเหยมัน
เฮ้ยเราจะถอยหลายตกเลย
โอ้ตัวนี้ใหญ่มากเลย
เฮ้ยเฮ้ย กันผู้อยากมาเที่ยวเด้ต้องมาจังใดนี่บ้านหยัง
ต้องมาบ้านสามผงนะครับเด้อบ้านสามผงศิวันชัยสามผงระหว่างอยู่ตรงข้ามกับหน้าโรงเรียนบ้านสามผงวิทยาเด้อครับเด้อ
มันเป็นอำเภอหยัง
เป็นวัดวัดวัดอาจารย์หมั่นขึ้นเป็นสามผงน่าจะขึ้นเป็นอำเภอศรีสงครามครับ
ศรีสงคราม
ติดเขตกับอำเภอนาทมเนี่ยนะครับผมเป็นเขตติดต่อกัน
จังหวัดนครพนม
จังหวัดนครพนมนะครับเด้อ
บางตัวก็ผิวไม่สวยนะผิวขรุขระ
วัดอาจารย์มั่น
มาเที่ยวได้
บางตัวก็ผิวสวย
วัดอาจารย์มั่น มาเที่ยวเมืองไหนครับ
เออลองดูสิ
โอ
สถานที่ท่องเที่ยวธรร้มชาติ
คนมาทำบุญหลายๆเพิ่นก็มาเฮ็ดเป็นสถานที่จังซี่เนาะ
ครับ
สุดยอดอีหลี บ่คิดว่าสิมีที่แบบนี้อยู่ในบริเวณจังซี่เด้ ป้าดโธ่สุดยอดมากเลย
ผมไม่เห็นผมยังชอบเลย ผมมีจินตนาการขึ้นมาแล้วถ้ากูมีตังค์กูทำ
เด็กเด็กน้อยมักมาเล่นยามตอนแลงเขาสิพาเด็กน้อยมาแล่นเล่นเอาหมาอิหยังมาแล่นเล่นตอนแลงๆตอนกลางวันนี่บ่ค่อยมีคนแลงๆเขาเจ้าสิพากันมาเล่น
เป็นหม้องออกกำลังกายพักผ่อน
แม่นออกกำลังกายน้อย
กินไหม กินไหม
ทำบุญพร้อมให้อาหารป่า
ว่าเป็นแนวกินแต่ดูเมื่อเงินยาก
สุดยอดมากครับ สุดยอดสุดยอดคลิปนี้นี่สุดยอดมาก บ่มั่นใจขาตั้งกล้องว่ะขาตั้งกล้องตัวนี้เอากาวติดเอานะ ย่านมันหล่น
ปั๊บไปไปให้อีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง
มีอีกบ่
มีอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตรงนู้น
โอ้มันมีอ้อมเลยนะเนี่ย
มันจะอ้อมนี่เลย มอง บอลเหมือนตรงที่นี่
นี่อาหารเพิ่นก็สิใส่ไว้นี่ ทำบุญถุงละสิบบาทนี่ครับ สุดยอดมากเลยสุดยอด เดี๋ยวพายางเบิกหม่องนี้จักหน่อย อันนี้
เอาลองดูสิจะรับได้หรือเปล่า ตกลงพื้นแตกได้เลย
<laughs>
บ้านนั่นนะอันซื้อซื้อต้มเส้นเหล่งกระมูเนาะอันเฮ็ดได้สินะอ่ะ ขันรับบ่ได้บ่ได้กินดูสั้นเป๊ะเลย <laughs> ต้มเส้นจนถุง
สถานที่ร่มรื่นมาก นะครับ สถานที่ร่มรื่น เงียบสงบดีเนาะ บอนเกียป่าอีกหมองหนึ่ง อยู่คนละฝั่งครับ โอ้แนะนำเลยให้มาท่องเที่ยวกันหลายๆมาให้อาหารป่า ป่ายังรอพวกท่านอยู่ ต้องเฮ็ดจั่งใดวะ
จะจะยังมาเงียบๆเถอะเบิ่งนี่มันมันคนมาปุ๊บมันสิมานี่จะมาถ่ายเอานี่ก็ได้นี่ จากที่มันอยู่ไกลๆเด้เร็ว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 
อืม มันสิมาหรือมันสิหนีนี่
โอ้ยมันตื่นมันตื่นมันตื่นไปเคาะมัน
ครับผมเหมา
เร็วเร็ว
ผมเหมาหัวอาหารมาครับ
โอ้
ผม ผมเหมาหัวอาหารมา
<laughs> ไอ้นี่
เร็ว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 
แต่ดูอันนี้ทางนี้มันจะ
ปาดฟังนี่ก็บ่แพ้วะ
หลายกันแต่มันตัวน้อยทาง
โอ้
จะโคมาได้ใส่เนี่ยมันไกลๆเห็นมาแต่แต่ไกลๆ
มีปลาดุกไหมเธอ
มีอยู่นี่มันจะมีปลานิ่นพร้อมทั้ง
โอ้กูไปเล่นมาแตะไก่ก็มีวะกูด่ะ
อืม
กูหัวก็มาก็มี
ผู้ที่จอบถ่ายอยู่น้ำทานี่ก็มีได้นี่
เฉพาะไปตกปลานี่มันได้เป็นกลุ่มเลยไหม
ถ่าย
มักมากันเป็นกลุ่มด้วยนี่
มันอยู่กันเป็นฝูงเนาะ
สุดยอดมาก สุดยอดสุดยอด ตรงกลางเป็นเกาะบ่นะ เฮ็ดจั่งใดค่อยสิไปได้
แต่เก่าเพิ่นมีเหือผูกอยู่นี่เพิ่นเอาเหือขึ้นอยู่นั่นเนาะตอนก่อนเห็นเขาเจ้าเอาขึ้นไปแล้ว มันเสียยันเด็กน้อยมาพายเล่นแล้วยันตกน้ำ บ่อีเพิ่นสิมี
มีรอยตัดหญ้าไว้อยู่เดะหั้น หรือหญ้าตายเองบ่วะ
เอารองเท้าคู่ที่อยู่นี่ใครมาเอาไปแล้ว
มันเคยเขามาไว้แล้วเด็กน้อย
อาณาเขตนี่
เด็กน้อยลืมไว้
เลยคูสาไปนี่ก็มีเป็นของวัดคือเก่าบ่น่ะ หรือ
แม่นเย่อยู่ในเหมือนในบริเวณคูเนี่ยนะครับของวัดนอกจากเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาของข้าเจ้า
เป็นโครงการใหญ่เลยเนาะที่ตอนขุดอะเนาะ
อืมน่าจะขุดก็จะขุดหลอกอะไรเงี้ย
ใหญ่เลยใช้เงินหลายอ่ะ ใช้เงินหลายล้าน
โอ้ยอาจจะเป็นแรงศรัทธาอาจจะบ่ได้ใช้ฮอดเงินมีผู้ออกทุนให้
จะทำตรงนี้ก็หมดหลายล้านแล้วเนี่ย ทำเกาะตรงกลางตรงเนี้ย โอ้ไม่มีใครเอานี่มีคนทิ้งลงไปข้างล่าง
นี่หยัง
ข้างในรองเท้า
โอ้ มันลมพัดปะจ๊ะ
อุ้ย
ลมได้สั่น
ไม่น่าจะใช่
ปลาพวกนี้แหล้วมันขึ้นมาคาบ
แล้วถ้าเห็นมันตัวหน่อยเนาะ ไอ้ปลานิ่มตัวนั้นไปไหนวะ นั่นไงมันมาแล้วนั่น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 
เอ้ยมันสิมีตัวหนึ่งนี่แหละ
นั่นปลานิลไงนั่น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 ตัวเบ้อเร่อเลยไหมนู่น
อืม
มันสิลอยอยู่ข้างๆ
เห็นไหมนู่น
เออปลานิล
หมู่ดอก
เออ
เอามีพอดปลานิลวะ
เพราะผมมันอยู่
ผู้สาวแก้มแดงกันเห็นไหม
เอามาน้ำมูเสย
นี่มันแปลกหมู่อยู่นี่
ผมว่าจิมันไปย่างอยู่มือน่ะ ผมว่าจิมันไปย่างอยู่มือน่ะ
อยู่พุ่นกับปลาดุกอยู่พุ่นน่ะ
อยู่นี่ก็มี
อัน
มันน่ะเกี่ย
ปลาดุก
ที่แปลกหมู่อันที่
หมู่
ปลาดุกก็มีอยู่ตรงเนี้ย
นี่ไงนี่ไงปลาดุก
เสๆเออ
เอานี่ปลาดุก มาแต่พุ่นบ่นำมาบ่นี่
โอ้ตัวนี้ตัวน้อยพี่คนละตัวตัวตัวอยู่นู้นตัวใหญ่ มึงมันให้กินสดลวดได้ปลาดุกหั่น
ปลาดุกโลภขนาดเลยปลาดุกนี่กินขนาดเลย
มึงปลาดุกมันกินสดลวดเออ
นี่ไงอีกตัวหนึ่งใช่ไหมไม่ใช่เออนี่มันปลาดุก
ไปไหนละไอ้นินไปไหนละ
เออนี่ก็ปลาดุก
ตัวเล็ก
เอาไอ้นินโดนเขาเบียดไปไหนแล้ว
มันมาบ่ฮอดดอกมันตัวน้อยเขา เบียดเบียดมัน โอ้ปลาหยังหั่นน่ะหั่นน่ะตัวใหญ่ๆหั่นน่ะหั่นน่ะ
ไหน ไหน
หั่นน่ะ เจ้าเห็นว่านั่นน่ะหั่นน่ะหั่นน่ะหั่นน่ะโยนอาหารไปน่ะ
โอ้
อู้ปลานินโอ้ยปลานินตัวเบ้อเร่อเลย
มันคือตัวใหญ่แท้
โอ้โหไปไหนแล้ว
อีหยังคือสิใหญ่แท้
มันไปไหนปลานินปลานิน
มันไปใส่เหรอ
ปลานิลยักษ์
โอ้มันตัวใหญ่มากเลยเด้
อุ้ยมันใหญ่จริงนะปลานินผมจะบอกให้มันไม่ได้ตัวเล็กนะ
ใหญ่อีหลีซ้ำสองฝ่ามือ
พูนพูนพูน
จางๆนี่ล่ะ
โอ
เออ
ใส่ใส่
้นู่นนู่น
โอ้ยปลาอันนั้นปลาน้ำสงครามน่ะที่เขาเจ้าเอาไปขายกันน่ะ
โอ้พุ่นพุ่นพุ่น
เฮ้ยปลาไอ้นั่น
ปลาน้ำสงคราม
ปลาแรดหรือเปล่า
หั่นน่ะ
ปลาน้ำสงครามป่ะ
ปลาแรดหรือเปล่า
โอ้ใหญ่ใหญ่กว่าซุ้มนี่อีกเด้
ซื้อปลาหยังวะ
หั่นน่ะ
ว้าว
มันลอยหนีไปละ
นี่ไงปลานิลตัวนี้
มานี่เร็วเร็ว
โอ้ยตัวใหญ่แต่วะ
ว้าวแจ่มเลยตัวนี้น่ะมานี่มานี่เร็วเร็วเร็ว
เอาปลานิดน้อย
เอาเอาเอา
ดูดูมันเบลือเบลือมาเลย
ป่ะนั่นนะ
นี่นี่
เนี่ยนะ มาใกล้หน่อยเร็ว
โอ้หุ่นมันทั้งไหวอยู่หุ่นอยู่หุ่น
ปลานิลตัวนี้
หุ่นคุโพคุโพอยู่หุ่น
มันไม่กล้ามาใกล้วะ
ไหน
นั่นไงนั่นไงลงไปนู่นไง
อาจจะย่านคนก็ได้เนาะ เนี่ยจะน้อยมันมาแล้วมันไว
โอ้นั่นเด้ปลานิล โอ้ยบ่แม่น
ไวไปไวมาจะนำมันมาจะนำมันมาละ มันใหญ่จริงๆมาเร็วเร็วเร็ว
โอ้คัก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 
โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยไปละ
มีแต่มันอ่ะร้อยเหรียญอยู่ฮะ
บรรยากาศสุดยอดมาก
ตัวนั้นแหละเก๋าสุดเลยเนี่ย <laughs> มานี่ ไปไหน เอาไปเสยเลยทีเนี่ยมานี่มาเร็ว
นี่ละ อิ่มแล้วมั้งบอบ
ไอ้บึ้มไอ้บึ้มไอ้บึ้ม
อวนกลับมาละวนกลับมาละฮะแต่บ่กล้ามาพี่
เก๋าเอ้ยมันบ่ชอบเบียดบ่เหรอ
มันมาละมันมาละมันมาละ
เก๋าเอ้ย ไอ้เก๋าเอ้ย
มันก็สิมีหมู่อยู่เด้มัน
ปลาอะไรวะ
โอ้โห
อุ้ยสวยมากสวยเลย
อ่า โอ้คันรวยต้องมาเฮ็ดจั่งซี้ไว้เนาะ ผู้ใดรวยๆน่ะ
โย
ผู้ใดรวยๆต้องมาเฮ็ดสถานที่จั่งซี้ไว้ไป
ไปไหนแล้ว
ไผอยากมาก็มาจั่งซี้ สุดยอดอีหลีครับ
ยังไหวอยู่
เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ สุดยอดมากเลยคลิปนี้
ไปแล้วไปแล้ว
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้เด้อนะครับ คลิปต่อไปทีมงานพรมแดงเราสิไปเฮ็ดอิหยังนะครับคอยติดตามนะครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
มานี่เร็ว มาใกล้ๆหน่อยดูชัดๆหน่อยดิปลาอะไร